ตอนนี้เรากำลัง ขับรถขึ้นเขานะคะกำลังไป ที่หาเห็ดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกับเพื่อนคนไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราขึ้นเขานะคะ บรรยากาศตอนนี้ตอนเช้าๆก็จะมีหมอกลงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าการไปหาเห็ดวันนี้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามค่ะ ตอนนี้เรากำลัง ขับรถตาม professional นะคะมือโปรในการเก็บเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ นี่ค่ะ ป่าเขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะเราขับรถตามเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ที่ตรงที่เขาจอดนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกทีค่ะ นี่นะคะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าป่ากันนะคะ
You see like that, that means people already.
Oh, really?
ป่าแถวนี้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ
Like that too.
หืม พี่มี
That means they got a mushroom there.
These little holes, is that, was that a mushroom probably?
Yeah, they, they wake already.
เจอแล้วนะคะหนึ่งดอกค่ะ จะ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เราจะขุดมันขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ หนึ่งดอกค่ะ เพื่อนๆคะเราเจอในลักษณะแบบนี้นะคะมันโผล่ขึ้นมา นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยเชียวค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเราเจอนี่นะคะแต่เราเดี๋ยวเราขุดขึ้นมาก่อนนะคะว่ามันใช่หรือเปล่า สามดอกติดกันเลยนะคะ กล้องสายหน่อยนะคะ โอ้ my goodness นี่นะคะ ขอโทษนะกล้องสายหน่อยนะทุกคน ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะดอกใหญ่ๆ แล้วก็ กระเด็นมานี่สองดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ป่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ป่าสนจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นป่าโล่งค่ะ แต่ปีนี้ คนเขาเก็บเห็ดขายเขาบอกว่า มันไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เห็ดไม่ค่อยออกเยอะนะคะ ปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาได้เป็นอันนั้นเลยค่ะ เป็นถังเลยค่ะ ถังใหญ่ๆนะคะ ถังน้ำมันเลยค่ะ แต่ปีนี้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไปหากันต่อนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เคน จะขุดให้ดูนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า Oh yes. Oh my god. เอ้ย
You don't. Ah.
อ๋อ
Oh my gosh. Oh, two of them.
Show me please. Show me please.
Two of them.
Okay, good. Good job.
Yeah.
นี่นะคะบริเวณพื้นดินก็จะเป็นทรายดินร่วนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
Let's see if there are more. No, just the two.
โอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ เราจะเห็นมันขุยอย่างนี้นะคะ มันโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะนูนๆนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ว่ามันใช่หรือเปล่า
Oh, yeah.
ใช่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดินข้างล่างเขาจะเป็นคล้ายๆขี้เถ้าอะค่ะ มันจะเป็นดินทรายแล้วก็เหมือนขี้เถ้า แต่มันจะเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่เลยค่ะ ชมไหม
Yeah, it's a nice one.
เนี่ย นี่นะคะ โอเค เก็บใส่ กระเป๋งค่ะ
Hey.
นี่นะคะ แล้วก็ที่ใกล้ๆกันค่ะ มันมันนูนนะคะ
Oh, yeah.
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือดอกหนึ่งนะคะ เข่งกำลังงัดค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็น ดิน ดินคล้ายๆดินร่วนค่ะ
Yeah.
โอเค
Nice job.
นี่นะคะ เพื่อนๆทาง ที่เรามาหาเห็ดกัน ป่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ เราได้มาพอสมควรค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออกเปรี้ยงๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะนี่ก็คือที่ คนที่เขาหาเห็ดขายนะคะ เขาจะมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนรับซื้อเห็ดนะคะ นี่นะคะ เราจะตามเขาไปดูเลยนะคะ ว่าเขารับซื้อแบบไหนนะคะ
Yeah. So you're gonna get rid of yours today?
Uh, the wife said yeah,
Okay.
keep it small.
Okay. Well.
Good. Mm. I'm the Achan man. Every day new people. <laughs> Fuck, I don't make money.
นี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังเลือกนะคะ ว่าขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะคะ
Mm. Yeah, good. This guy.
He's
So those, now those aren't marketable? Huh?
no,
No? Okay.
That one for uh, he keep it.
but it's market, but I guess it's like
So it, each night they'll take these to the Eugene airport?
Yeah, that's the number one.
เอ่อเขา เคนบอกว่า
Four pound.
Nửa triệu.
ทุกทุกวันนะคะ ตอนตอนเย็นๆนะคะ
And they
เขาจะเอาเห็ดตัวนี้นะคะ ขึ้นเครื่องนะคะ
and then they fly them to Canada.
Yep.
เอาบินไปที่แคนาดานะคะ
And then
Airport Eugene, you I mean uh, Eugene.
and they'll sell them to the Japanese restaurants.
โอ้แล้วก็ขายให้กับอ่าร้าน
That's pretty cool.
จีนนะคะ
Like C B.
Maybe nine. Almost a hundred dollars.
Yeah.
ขนาดนี้นะคะ
Hotel.
<laughs> enough for hotel.
All right.
<laughs> All day for hotel.
Uh, tomorrow. Let's see.
อันนี้เฉพาะของหนูเหรอ
Tomorrow we make money.
จ้า
Today we scout. <laughs> Tomorrow we make money.
Today you cover all.
See.
นี่นะคะ
Thank you.
That's all you got today?
น้องเขาขาย น้องเขาขายเห็ดนะคะ
No, he's a tourist.
วันนี้ได้หนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะ
That's why I take a new uh, new pic.
Six pounds something.
โอเค
Got this one.
นี่นะคะ
Right here, right here.
บินที่น้องเขาขายนะคะ
And that's all for mushrooms.
That's also for for machine. That's for machine.
นี่เห็นไหมคะ
For one week,
ราคา
One week.
one day.
<laughs> But yeah.
Not even two pounds.
นี่นะคะ เบอร์หนึ่ง
One thirty. น่าจะสิบหกดอลแล้ว
เบอร์หนึ่งมันก็ นี่นะคะ
Twenty.
สิบหกเหรียญมันว่าสนุกก็ได้เศร้าเหรียญ <laughs> อันนี้ก็ได้เศร้าเหรียญหมดขาย Take your beer.
One pack already.
Enough for your beer.
Oh, no, dry dry
เบอร์หนึ่งเขาได้ยี่สิบเหรียญนะคะ
Huh?
ยี่สิบเหรียญแปดสิบเซนต์แล้วเบอร์สองนะคะ
Yeah.
นี่นะคะ ขนาดนี้นะคะ
What the hell, the boot box and just the quick
เบอร์สอง สอง สี่หกเจ็ดมีเจ็ดดอกนะคะเขาได้สิบเอ็ด
what like?
Bush
เหรียญสี่สิบแปดเซนต์ค่ะ
light.
Bush light. I think I have one bush light too.
นี่นะคะ เบอร์สาม
เอา มาใส่ที่นู่นใส่เต็มเดียว
What's over here?
เบอร์สามนะคะ
ไปเลย
ดูสิคะว่าเขาจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
How are you? You good?
ราคาหกแปดเหรียญ
อ๋อ เบอร์สามเขาได้หก
Hi, oh, manager.
แปดเหรียญ
Oh,
หก
Just to
หก
see how we're doing.
เหรียญกับเก้าสิบหกเซนต์นะคะ
interesting process.
Yep. Hey, how'd you do?
Stuff.
ดูนะคะ ว่าเขาจะได้
Dry out.
ทั้งหมด
Oh, need to go to the other patch.
เป็นเงินเท่าไหร่
เอาพี่ไข่
Yeah. Tomorrow I take the new pack.
Yeah, he's a good picker, this guy. He,
Oh,
he can put you in.
Today only test.
Yeah, yeah. There you go.
อ๋อเขาได้ทั้งหมด สามสิบเก้าเหรียญยี่สิบสี่เซนต์นะ
I'm sorry. I'm talking about now.
คะ
I'm
นี่นะคะเขาได้สามสิบเก้าเหรียญ
Only.
กว่านะคะ แล้วก็จะเหลือ
is that same kind?
เห็ดบานนี้กลับไปกินนะคะ
So.
I said.
นี่นะคะจะเป็นเพจที่อ่าคนที่เขาหาเห็ดเขาจะรู้นะคะ เขาก็จะมาตรงนี้นะคะ เวลาเขาเขาลงจากเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาเห็ดนะคะ มาขายส่งที่นี่นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ที่เราไปหาเห็ดพายนะคะ เราได้เห็ดพายมานะคะ เห็ดมัตสึทาเกะนะคะ ได้มาหนึ่งกระมังนะคะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อืมมันก็ไม่เสียแรงที่เราบ้ามาเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ภูมิใจค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะวันนี้เราเหนื่อยมากเลยค่ะ เพิ่งลงจากเขา แล้วก็ก่อนปิดท้ายนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถุงเลนะคะ ถุงขนมสแน็คนะคะ มันพองเหมือนมันจะระเบิดเลยค่ะ นี่นะคะ เคนบอกว่าเราอยู่ในเราอยู่สูงนะคะ เราขึ้นมาอยู่ในที่สูงนะคะ แล้วก็สุญญากาศมันจะพอง แต่เวลาเราถ้าเราลงไปในที่ต่ำที่เราอยู่นะคะอ่าที่ปกติที่เราอาศัยอยู่ที่ไม่ใช่บนภูเขาอะนะคะ ถุงพวกนี้มันก็จะยุบตัวลงไปอัตโนมัตินะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเราขึ้นมาอยู่บนเขาสูงนะคะ มันก็เลยพองตัวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิคะ ถุงขนมพองเหมือนมันจะระเบิด แต่มันไม่ระเบิดค่ะ เคนบอกว่ามันไม่ระเบิด เดี๋ยวพอเราลงเรากลับไป มันก็จะยุบตัวลงตามปกติ ถ้าเราไม่กินซะก่อนนะคะ เคนบอกว่าเราอยู่สูงประมาณอ่า five thousand หมายถึงว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ฟีตนะคะ ความสูงของอ่า ที่เรามาพักกันนะคะ ที่เรามาอยู่ที่เรามาแคมปิ้ง ความสูงอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ฟีต ก็สูงแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ